อันนี้ขอขยายความนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ มีคนถาม คือเวลาเราพูดถึงเรื่องของแสงโพลาไรซ์เนี่ย จริงๆแล้วมันจะมีอยู่สองคำที่ชัดเจน นะ ก็คือ คำว่า แสง โพลาไรซ์ คำว่าแสงโพลาไรซ์หมายถึงแสงที่ มีการสั่นอยู่ใน ระนาบหรืออยู่ในทิศที่แน่นอนเพียงทิศเดียวนะครับ เราเรียกแสงนี้ว่าเป็นแสงโพลาไรซ์ ส่วนอีกอันนึงคือ แสง ไม่ โพลาไรซ์ ก็คือแสงที่มันสามารถมีทิศทางการสั่นได้ ในทุกทิศทาง นะครับ คือแสงที่วิ่งมาเนี่ยมันมีการสั่นได้ในทุกทิศทาง นะเราเรียกแสงตัวนี้ว่าแสงไม่โพลาไรซ์ ซึ่งอันนี้ ค่อนข้างชัดเจนความหมายของมันนะครับ แต่ที่อาจจะกำกวมคือไอ้อะไรที่มันอยู่ตรงกลางระหว่าง2ตัวนี้ นะฮะ บางทีเราก็จะเรียกอะไรที่อยู่ตรงกลางระหว่าง2ตัวนี้ นะว่า แสง โพลาไรซ์ บางส่วน ก็คือ แสงที่สั่นเนี่ยอาจจะมีการสั่นได้มากกว่า1ทิศทาง แต่ว่าอาจจะไม่ได้สั่นในทุกทิศทาง เช่นหายไปบางทิศทาง หรือว่าสั่นในทุกทิศทางก็ตาม แต่ว่า ขนาดของการสั่นเนี่ยไม่เท่ากัน อย่างเช่น อาจจะสั่นในทิศทาง นี้เยอะ แล้วสั่นในทิศทาง อื่นน้อย อะไรประมาณนี้นะครับ เราเรียกว่าแสงโพลาไรซ์บางส่วน ทีนี้ บางครั้งอาจจะเกิดการพูดสับสนไปบ้าง อย่างเช่นบอกว่า แสง ไม่ โพลาไรซ์ บางส่วน ซึ่งความหมายเป็นความหมายเดียวกัน นะครับ ก็คือ มันไม่โพลาไรซ์แต่มันไม่สมบูรณ์ หมายความว่ามันมีการสั่นในทุกทิศทาง แต่ในทุกทิศทางเนี่ยอาจจะสั่นมากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกัน เราก็อาจจะเรียกว่าเป็นแสงไม่โพลาไรซ์บางส่วน หรือแสงโพลาไรซ์ ไม่สมบูรณ์ หรือแสงไม่โพลาไรซ์ไม่สมบูรณ์อะไรพวกนี้นะครับ ให้เข้าใจว่าเป็นคำคำเดียวกัน แต่ตัวที่ชัดเจน นะครับก็คือ 2 ตัวนี้ นะฮะก็คือคำว่าแสงโพลาไรซ์ และแสงไม่โพลาไรซ์เพราะฉะนั้น เพื่อป้องกันความ กำกวมเนี่ยเวลาเราพูดถึงแสงไม่โพลาไรซ์เนี่ยก็อาจจะต้องอธิบายให้ชัดเจนว่าเรากำลังพูดถึงแสงไม่โพลาไรซ์ชนิดไหน นะครับ มีลักษณะยังไง นะครับ เพื่อป้องกันความสับสนที่อาจจะเกิดขึ้นได้